Ora Good Cat สองพันยี่สิบสอง ใหม่ เผยทีเซอร์จริงก่อนเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้ เกรทวอลล์มอเตอร์ เผยทีเซอร์ Ora Good Cat สองพันยี่สิบสอง ใหม่ เตรียมบุกตลาดพร้อมวางจำหน่ายในประเทศไทยเร็วๆนี้ อีกทั้งยังมีลุ้นเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าภายใต้แบรนด์ Ora อีกหนึ่งรุ่น ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วย Ora Good Cat สองพันยี่สิบสอง ใหม่ ประกาศเปิดตัวเต็มรูปแบบในประเทศไทยเร็วๆนี้ ภายหลังจากที่เปิดตัวครั้งแรกในงานเฉิงตูมอเตอร์โชว์ เมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา โดยผู้บริหารของ Great Wall Motor ยังยืนยันแผนการเปิดตัวรถยนต์ทั้งหมด สี่ รุ่นก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยแบ่งออกเป็นแบรนด์ Haval จำนวน สอง รุ่น หนึ่งในนั้นเป็น Haval เอช หก ที่เปิดตัวและวางจำหน่ายอยู่ในขณะนี้ และ Ora จำนวน สอง รุ่น ซึ่งแปลว่าจะได้เห็นรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นหลังจากเปิดตัว Ora Good Cat ภายในสิ้นปีนี้อย่างแน่นอน ปัจจุบัน Ora มีรถยนต์ไฟฟ้าจำนวนหลายรุ่นที่วางจำหน่ายในประเทศจีน ไม่ว่าจะเป็น Ora Black Cat Ora White Cat และ Ora Good Cat อีกทั้งยังกระตุ้นตลาดต่อเนื่อง ด้วยรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ เช่น Ora Good Cat จี ที มู่หลาน Ora Bullet Cat Ora Lightning Ora Punk Cat และ Ora Cherry Cat ซึ่งมีรูปลักษณ์แตกต่างกันออกไปเพื่อให้ครอบคลุมกลุ่มลูกค้าที่หลากหลาย ทั้งนี้ Ora สามารถทำยอดจำหน่ายในประเทศจีนในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม คัน และมียอดจำหน่ายสะสมตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด คัน เติบโตขึ้น สามร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านอกจากนี้ประเทศไทยยังถือเป็นประเทศแรกที่ทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ Ora นอกประเทศจีน ประเดิมด้วย Ora Good Cat ที่เคยเผยโฉมในงานบางกอกมอเตอร์โชว์เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา โดดเด่นด้วยดีไซน์ภายนอกที่ดูโค้งมน และพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์ม GWM Lemon ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้า กิโลวัตต์ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร และแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงสามารถขับขี่ได้เป็นระยะทางราว สี่ร้อยเอ็ด กิโลเมตร และขนาด ห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับขี่ได้ไกลขึ้นเป็น ห้าร้อยเอ็ด กิโลเมตร สำหรับ Ora Good Cat ที่จะวางจำหน่ายในไทย เป็นรุ่นนำเข้าทั้งคันจากประเทศจีน อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ